ให้สตอรี่กัน
กอเอ กอเอ๋ยกอ กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
ว้า
แล้ว
ว
ขอขวดของ
ว้าว
คอควายเข้า
น่า
คอคนขึง
อืม
คอระฆังข้าง
วาย
งองูใจ
จ้า
จอจานใช้
อี
ชอชิงตี
ไก่
ชอช้างวิ่ง
นี่
ซอโซ่ล่าม ที่
อืม
ชอเชอคู่
ทู
กันยอหญิงโส
ว้า
ทอดอชดาสวม
ว
พัน
อืม
ตปตักหุน
อืม
ทอฐานเข้ามา
อู
ลอง
เธอนามบุญโทหน้า
ขา
โต
ว
ทอพุทเท่าเดิน
ย่อง
นอนเนนไม่
มอง
ดอเด็กต้อง
นิมนต์
ไปเร็ว ไม่ครบจำอันนั้นอะไรดิอันนี้เด็กอะไร เด็กโครงนี่